สีสีมือนี่แม่นมือสั้นวันนี้แม่นวันดี คันว่าขวัญเจ้ามาฮอดแล้วสวงสะเดอผู้เพิ่นไข่ให้สาเดอผู้ใดป่วย ถือกสาเดอผู้ซื้อเลขซื้อหวย รวยสาเดอผู้ทุกข์ให้ เจ็บน้อให้ไข้ เจริญทร ผู้สุคนนั่นแหละสาธุ สาธุ